สำหรับบรรยากาศนะคะก่อนจะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตของ
เอ้ยใส่ผม
aof หก นะคะ สิ่งที่ aof หก จะเลือกทำแต่ละคน ไม่ใช่การ fit firm เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรกันค่ะ ตามมา นี่คือบรรยากาศก่อนทุกคนนะคะจะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตนะคะไม่ใช่การ warm up มันคือการ warm ปาก
แม่น้องอาราเล่
คนแรกเลยค่ะ
เออเหมือนนะ
มาที่นุกนิกเลยค่ะ นุกนิกคะ
นิก
เขาบอกให้รีดน้ำหนักก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนี่กำลังทำอะไรคะ
กำลังเปิดกล้อง
ลูกนี้หมู่มัน
โอ้โห
กำลังเปิดกล้อง
มาก
เล่นทั้งถาด
อ่ะ
เปิดแล้วจะกินไหม
กำลังเลือกอยู่
สังเกตว่ากำลังเลือกแต่ว่าเหลือหลายชิ้นนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องของนุกนิกคนเดียว เรามาที่คนต่อไปนะคะกินอย่าง
สามีก็ใส่วิกใช่ป่ะครับ
วิก
อร่อยอร่อย ไม่เคยสนใจใครนะคะ ฟันจะแทงกรอบข้าวแล้วเนี่ยค่ะ แอนค่ะ น้องแอนคะ
แอ น
มันหิวจัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ กลัวจุกมั้งไหม
อืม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 
พูดไม่ได้มีมารยาท
อ่า
เออเป็นใบ พูดไม่ได้ค่ะ
อุ้ยแอบเห็นคุณจาซอน
นี่นี่ก็กินอย่างเดียวไม่พูดไม่จากับเขา
อย่าลืมมาดูนะครับคอนเสิร์ตผมเนี่ยซุ่มซ้อมอย่างเต็มที่ครับ
นี่นี่คือทุ่มซ้อม นี่นี่คือนี่คือคุณทุ่มซ้อมอยู่ คนต่อไปเขาเลือกวิธีการ
ซ้อมกิน
warm ก่อนซ้อมด้วยการดูคลิป คลิปอะไรเดี๋ยวไปถามกัน เจ้าพ่อคลิป ทางนี้ แหมหันผิดทางด้วย เล่นมุกไปหน่อย
อ้าว
ดูคลิปอะไรอยู่คะ
ผม
คลิปหลุดครับ
เฮ้ย
กำลังดูคลิปไอ้นี่อยู่มันเป็นการเต้นบีบอย
อ๋อ
อ่า
คุณเต้นเป็นไหมสักสักนิดนึงโชว์ไหม
เฮ้ยจะซอน
ได้
ได้เหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
คุณกระโดด
ไม่ได้
กระโดดแบบเดี๋ยวเราวนมาทาง วี สิบสาม เกสรับเชิญได้ไหมคะ เข้าได้ไหมคะ อ่านี่เป็นคุณพ่อของน้องกุญแจซอนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวในคอนเสิร์ตก็จะได้เจอกันคุณพ่อเลือกที่จะทำอะไรก่อนคอนเสิร์ตคะ
อ๋อ วีสิบสาม พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
บอกเลยบอกเลยว่าเป็นจังหวะเป็นจังหวะ แล้วเราก็ชอบกันมากเราชื่นชอบกันมากนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อทานข้าวค่ะ เห็นคุณพ่อทานค่ะ ตัวเองก็อยากร่วมโต๊ะด้วยนะคะะเดี๋ยวคุยกันนิดนึงค่ะ
ครับหมายความว่าไงครับ
คือนี่ของคุณพ่อหมดเลย แต่แม็กเนี่ยมาแย่ง
ไม่เราเออเราแบ่งกันกินเออน้ำดื่มเราก็แบ่งกันกินฟืนหมดเราก็ช่วยกันเก็บฟืน
โหถึงขั้นปืนหมดกันเลยหน้าตาไม่น่าอยู่ในยุคนั้นอ้าวเดี๋ยวเขาก็ทำรายการคันปากอยู่พี่มาอะไรกันอยู่เลยคุย
อันนี้คาราบาวครับ
ฮัลโหลฮัลโหลพอลล่าเหรอครับ
กับใคร โอ้
สัมภาษณ์น้องประแจหน่อย
นี่ ที่แท้ก็กินข้าวกันนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับหลังจากอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยด้วยพิซซ่าและอาหารนานาชนิด
ถูกค่ะ ชุดใหญ่ ค่ะ
ก็ซ้อมกันเต็มที่แล้วครับถึงเวลาซ้อมแล้ว
นี่
นำเพลงเกาหลีมาฝากแฟนๆในวันนี้นะครับ มีสลับกันร้องสลับกันเต้นสาวๆเลือกร้องเพลงนี่ครับ Sorry ของหนุ่มซูเปอร์จูเนียร์
อ๋อ
ลีลาแต่ละคนเป็นไงครับโอ้โหโอ้โหเต็มที่จริงครับพร้อมเพรียงจริงครับ
โหดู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  ดู
น่ารักอ่ะ
โอ้ยชอบท่านี้เหมาะกับเอมาก
ขนลุกเลย ลุกจริง
วันนี้ขนาดแบบว่า
ต่อไปครับหนุ่มๆหนุ่มๆซ้อมร้องเพลง
ซ้อมนะเนี่ย โอ้โหตาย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 
G ครับของ Girl Generation
อ๋อสลับกัน
พริ้วเลย
ไม่รู้ดูเอ๊ะทีแรกดูว่ามาฝากแฟนๆหรือว่าเก็บกดส่วนตัวนะครับแต่ละคนออกท่าออกทางกันเต็มที่
โอ้ดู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 กริด แหมกริดนี่พลิ้วมาก เห็นไหมขนาดซ้อมนะ
เข้มมากครับ
นี่คุณครู
เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตนี้ถ้าเกิดวันศุกร์นี้ไปดูนี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ
ค่ะ
หลังจากซ้อมเสร็จแล้วปุ๊บ
จ้า
อาการก็เริ่มเหนื่อยอ่อนเห็นไหมครับเริ่มจาก zani ออกอาการเพราะต้องใส่วิกผมด้วยนะครับ
ต่อผมอาราเล่
โดยเฉพาะหนุ่มกรีดครับ
ทุกคน
ดูท่าทางออกแรงเยอะกว่าเพื่อนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหุ่นไม่อำนวย
อ่าหุ่นไม่อำนวย
สภาพเลยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พิเศษงานนี้เรายังเห็นคุณแจซอนนำเพลงไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ของคุณพ่อ
อ๋อ
อดีตวงสมาชิกวานิลาบาซิเลียนมาร้องและร่วมเต้นด้วยนี่นะครับ
ไม่ผอมลงสิ
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
น้องกุญแจ เล่นละครช่องเจ็ดด้วย
ใช่ คุณพ่อร่วมแสดงด้วย
อ้าวคุณพ่อร่วมด้วย เป็นไงพ่อคะที่หนึ่ง
และตอนนี้นะครับทั้งสิบสองคนที่จะร่วมแสดงในวันศุกร์นี้นะครับนำท่าเต้นพิเศษพิเศษที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนมาฝากแฟนคันปากด้วยคอยชมครับเดี๋ยวคอยดู อันนี้ยังเป็นการซ้อมอยู่นะครับ
Two three four
นี่ครับ
ฉันชอบเที่ยว
ฮะ
เอาเหรอคุณหนีแย่
ท่าอะไรอะคะ
อย่างนี้
อ๋อท่าเฉพาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตาตา
เอ๊ะ แม่หญิง
เออ
น้ำตาเมาเมา
อุ๊ยสวยจังเลยอะน้องกุญแจ
นี่น้องแม็กน้องแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องแม็กนี่เล่นฟิตเนสที่เดียวกับผมนะครับเจอบ่อย
ในกระเพาะมันมีหนอนหรือไง ไก่ย่างแม็กซิกไก่ย่างแม็กซิกอ้าวยิง
ยิงปีกซ้ายยิงปีกขวา
ไม่ไม่ปูหุ่นดี
ไว้
วายไม่โดนวายไม่โดนวายไม่โดนปล่อยออกมาช้าๆโดยโดยเฉพาะบริเวณจักรแร้เนี่ยมันเหมือนเป็นข้างค้างอ่ะมันจะต้องมีการแบบว่า
ไม่เดินไปไม่เดิน
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ควักออกมาข้างละสามเส้น แล้วปล่อยออกไป
สิ่งที่คุณผู้ชมได้กลิ่นนั้นนะคะ
อ่า
พี่เจ
พี่เจพี่
ไม่ใช่
เหรอ
เจคาใจ
คุณโดนไสยศาสตร์หรืออะไรมันเป็นของจริงทั้งนั้นนะคะ
กลิ่นผม zani ที่ไม่ได้อาบน้ำครับ
และเจ
โอ้
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
โอ้ตายตายหุ่นไม่อำนวยนะแต่ผิวสุดเลย
อะไรอะอะไรอะ
รายการนี้แล้วกลับไปคิดด้วยนะคะว่าควรจะทำตัวยังไงกันนะคะจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะจบแล้วค่ะ
ทุกวันศุกร์นี้ไปเจอ